สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ มื้อนี้ตอนเย็นๆผมก็มาอยู่ที่ วัดปู่ ส.ถมดินแล้วครับ ถ้าท่านใด เขามาในช่องผมแล้วก็ ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนนะครับ จะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ ผมมาตามตัวเลขของปู่สอนะครับ เลข3ตัวครับ เพิ่นนัดว่าจะให้มื้อนี้ครับ ก็เชิญชมรายการของผม ไปพร้อมๆกันเลยครับ
FC ที่ถวายปัจจุปัจจัยมาให้ครูบาอาจารย์ได้เทถนน คอนกรีตนี้ หรือว่าทำห้องน้ำนี้มาจับมากับอัน <coughs> เบิ่งแล้วรวยหาเก้า บุญพระโศกนี่พระอาจารย์ได้รับแล้วเรียบร้อยเอาตั้งใจรับพรเด้อ อิจฉิตังปัจฉิตังตุมหังอิทธิผลท่านปรารถนาแล้ว <coughs> ตั้งใจแล้วขีปปเมวะสมิสตุจงสำเร็จโดยสะพาน สาพิติโยวิวัสสันตุ สาภาโลโควินัสตุ มาเตภาวะวันตารายโย สุขีทีคายุโกภวา อาภิวาธนาสีเลสาเนจังวุธาปจายโน จาตารโรธรรมาวัฏขันติอายุวันโนสุขัง บาลัง ภาวาตุสาปมังคาลังลาคันตุสาปเทวตา สาภพุทธานุภาเวนะ สาภธรรมานุภาเวนะ สาภสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภาวันตุเต ท่านปรารถนาสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดขอสิ่งนั้นประสบแต่ความสำเร็จเทอญ
ครับ ในที่สุด ปู่สอก็ยอม ปล่อยเลข3ตัวออกมาแล้วครับ ก็คือ เลข158นะครับ เลข3ตัวนะครับก็คือ158นะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเลข57 58 59แล้วก็51นะครับ ยังคงไว้คงเดิมนะครับ นี่คือ หวยของปู่ ส.ถมดินนะครับ เพื่อนก็ยอมปล่อยแล้วครับ ก็ให้ท่านนำไปพิจารณานะครับ การลงทุนคือความเสี่ยงนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนนะครับจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ
ที่พระอาจารย์เพิ่นก็ได้เขียนให้ เพิ่นเน้นย้ำมาในส่วนของเลข3ตัวเพิ่นให้มา158ที่ขออนุญาตถามพระอาจารย์จังหน่อยว่า เลข158นี่ สั่งกาแฟบ่ครับเที่ยวนี้ครับ
<coughs> ถ้าเกิดเป็นจริตลักษณะของผู้บาอาจารย์สังเกตเจ้าของนี่ สั่งกาแฟกินถาก็ได้
สั่งกาแฟอีกแล้วเที่ยวนี้ครับตอนนี้ผมซื้อไว้2ห่อแล้วอาจารย์ ก็คือสิกุ้มอยู่ดอกซัวที่ฮอดมือเลขออกกาแฟก็ได้ เมื่อได้กินแฮมเบอร์เกอร์นำพระอาจารย์เราว่าให้กินสั่งแฮมเบอร์เกอร์ได้สำหรับเลข2ตัวซุ่มตัวแดงๆเราเขียนให้เมื่อนั้น สำหรับเบอร์โทรเด้อครับพี่น้อง FC ก็ได้เบอร์โทรอยากเว้าอยากจาอยากเว้าอยากคุยกันครับพระอาจารย์เพิ่นนะครับกระทั่ง088นี่ล่ะ738 8835เบอร์โทรนี่เป็นเบอร์ ID ไลน์อาจารย์ด้วยนะครับพี่น้องที่อยาก ร่วมบุญร่วมกุศลอยากได้อานิสงส์ใหญ่นำกันครั้งนี้นะครับก็เรียนเชิญ โทรหาพระอาจารย์โลดสิในซอยในด้านใดบ่ว่าสิเป็นเทปูนบ่หรือว่า เทถนนหรือว่าเป็นห้องน้ำห้องในหรือสิว่า เจ้าภาพอยากเฮ็ดกุฏิบางท่านบางคนโอ้อยากเฮ็ดกุฏิให้อาจารย์หลังใหม่ๆงามๆกะ เรียนเชิญนะครับ โทรสอบถามกับพระอาจารย์ได้นะครับซึ่งตัวเลขวันที่2พฤษภาคม64นี่ ก็ตัวเลขที่ให้ ก่อนที่มาให้3ตัวนี่ก็มี57 58 59 51นะครับและอาจารย์มาเขียนให้มื้อนี้นะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นมื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่กองจัง
วันที่28 ครับ
28 วันที่28นะครับสำหรับอาจารย์ก็เขียนให้วันที่28เดือนเมษายน2564แต่ว่าเลขสิออกวันที่2พฤษภาคมเด้อพ่อพี่น้อง FC ครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจละ
ครับ
เพิ่นมั่นใจคักสั่งกาแฟกินทาได้เลยว่าซั่น เลขตัวนี้นี่ขออนุญาต ถามพระอาจารย์ใหม่เด้อว่าเป็นจังไดก็ความฝันความนิมิตเป็นจังไดเนาะก็อาจารย์
นิมิตเห็นผู้ชาย มาบอก158
นิมิตเห็นผู้ชายมาบอก 158
นั่นแหละก็เห็นตัวเลขพร้อม
เห็นเป็นตัวเลขเลยตัวนี้
นั่นแหละ158
ตัวเลขนี่สิเปลี่ยนอีกบ่อาจารย์บ่เปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนตัวเลขสิชั่วสิฮอดมื้อสิเปลี่ยนอีกบ่หรือจังไดเป็นจังได
สังเกตจริตของผู้บาอาจารย์ส่วนมากจะบ่เปลี่ยนได้
อืม
หรือก็บ่แน่นอน
ครับ
ครับ
ก็ให้ติดตามไป เมื่อ ถึงเมื่อวันที่2ก็ได้
วันที่ 1วันที่2
วันที่
วันที่หนึ่งก็ย้ำอีก
เลขออกเลยเด้อาจารย์ครับ
1 นั่นแหละติดตามไปถึงเมื่อวันที่1ก็ได้
ติดตามวันที่1อีกที่หนึ่งเอาเป็นเศร้าวันที่1
คือจริตของผู้บาอาจารย์นั้นส่วนมากก็บ่ค่อยเปลี่ยนเด้
ครับผม
หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ให้ติดตามไปถึงวันที่ 1ติดตามบุญพาโชคทีมงานของบุญพาโชค
ครับผม ครับ
เบื้องแล้วรวยเก้าหาบุญพาโชค แล้ว
มงคลโชค 89 ครับ
มงคลโชค 89มาดพาโชค
มาดพาโชคครับ พงพระรวยครับ
พงพารวย ให้ติดตามทีมงานนี้ถ้าเกิดไม่บ่ติดตามทีมงานนี้คือของปลอม
ครับผม ครับผม โอ้ครับผมครับ
ของปลอมคือคนเอาคัปปี้หลวงปู่ไป
ครับ ครับผม
ลง นั่นแหละ
เพราะนั้นก็พ่อพี่น้องก็ติดตามไปเด้อครับพ่อพี่น้องครับเพราะว่าวันที่1ผมสิได้มาแต่เช้าบางที่อาจสิมานอนพี่วันที่30นะครับวันที่1ก็สิได้ รู้ถึงตัวเลขความแน่ชัดของปู่ถมดินว่าตัวเลขที่เป็นตัวใดกันแน่ มีความชัดเจนซ้ำใดเพราะฉะนั้นก็ติดตามไว้นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับกดติดตามนะครับทุกช่องทุก
FC ที่โทรมาหาหลวงพ่อบอกว่า3ตัว3ตัว3ตัวหลวงพ่อก็เลยรับหูจนรำคาญหลาย
ๆว่า
เลยลงให้ซะมื้อนี้
จัดเลย
จัดให้ซะ
โอ้ยสาธุ
แต่ว่าไผสิเอา เลขของหลวงพ่อไปซื้ออย่างนี้นี่ต้องทำบุญกับหลวงพ่อกันเด้อ
ครับผม
ตารางเมตรละ300คือจะมากกว่านั้นก็ได้
ครับ
แม่นไผบ่ทำบุญกับหลวงพ่ออย่าเพิ่งไปซื้อเลขหลวงพ่อเด้อ
อดีตเนาะ
ถ้าบุญบ่สมพงษ์กันนี่ เทวดาเขารีบขึ้นได้
ครับ
ถ้าเป็นไปได้นี่ให้ทำบุญกับหลวงพ่อมาตารางเมตรละ300คือมากกว่านั้นก็ได้หลวงพ่ออันนั้นเทคอนกรีต
ครับ
ของน้ำก็ยังบ่ได้
ยังบ่แล้วทั่วรัวดีนะปูเนาะ เพราะนั้น
ให้ทำบุญก่อนทำบุญกับหลวงพ่อหมายเลขบัญชีตรงนี้แหละ
ครับ
หลวงพ่อก็บ่อยากได้เงินใดปัจจัยจากพวกเจ้าดอกเฮ็ดจังไดมันจะเสร็จ ท่านนี่เทถนนคอนกรีตนี่งบ 800,000 นี่ก็มีคนโอนมาบัญชีมาหลายอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ว่าก็ยังบ่พอ
ครับผม
มาโทษถ้าถามมาเลข3ตัว3ตัวเมื่อนี้หลวงพ่อก็จัดให้ซะ
ครับหลวงพ่อจัดให้แล้วครับพ่อพี่น้อง
จัดให้แล้วมี
คือเจตนาของหลวงพ่ออยากให้เฮ็ดบุญอยากให้มีกุศลอยากให้
หนุนทรง
อยากให้กุศลหนุนทรงอยากให้ถือเลขถือเบอร์อยากให้มีโชคมีลาภนำกันผมเข้าใจว่างสั้นนะครับพ่อพี่น้อง FC ครับ เป็นแม่นสั้นตัวเนาะพระอาจารย์ครับ
นั่นแหละ
เมื่อเฮาสร้างเฮาก็สิได้ ก็สิมาหนุนเฮาเฮาก็สิได้มีโชคมีชัยเนาะ
ครับ สรุปแล้วพระอาจารย์ก็ให้แล้วนะครับ3ตัวนะครับ ก็คือ158นะครับ ส่วน57 58 59เราก็51ยังคงไว้ตามเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ ให้ท่านเป็นแนวทางนะครับ ในการ ซื้อหวย ซื้ออย่างมันก็เป็นความเสี่ยงนะครับ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาให้ดีนะครับ เพราะว่าบ่มีไผฮู้นะครับว่าเลขจะออกตัวไหน อันนี้ก็ถือว่าเพิ่นแม่นงวดที่แล้ว56นะครับ จึงมีคนสนใจมากนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อขอแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ ตะกรุดดูดซับของปู่ถมดินยังมีอยู่นะครับ ถ้าใครอยากสั่งจองนะครับ ก็เบอร์ add ไลน์นะครับของผมก็ MONGKHON นะครับ 8989 เรียงกันเลยนะครับ MONGKHON ครับ ประสานงานได้ตลอดเวลาเลยครับ หรือเบอร์โทร 0887332631 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ